มาครับกับพาสาม
เป็น signature ของที่นี่ด้วย
ระยะ 123 หลาถึงธง ไม่เลยด้วยเว้ย
โอ้โหอยากให้ดูครับว่ามันโดนหน้าลูกจริง ๆ ครับ divot นะครับ
เอ้ยขี้กากขี้เกลื่อนรักษาได้นะ แต่ถ้าเกิดขี้อะไรนะเวียนที่โมแล้ว พอมันมืดอ่ะอากาศมันค่อนข้างหนัก เวลาเราตีเนี่ยมันอาจจะเสียระยะกว่าวัน เพราะฉะนั้นอย่ามองข้าม โอ้โหตีไม่เอาธงเลยครับ
ชอบทานไม่มีคาร์โบไฮเดรตเราเอาแต่เนื้อเข้าไปครับ แล้วก็
ชิมส้มตำเขาบอกว่าสุดเกลือ เฮ้ย มิดลูกอยู่นี่มิดลูกอยู่นี่ตอนนั้นไม่ใช่ลูก เฮ้ย สวยมากเฮ้ยโหยมันโหยมัน เฮ้ย
ไปทานข้าวกัน
สวัสดีครับ
เอาใหม่ได้ไหม
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ได้ทำนาน
สวัสดีครับพบกับพวกเราอีกแล้วในช่อง
I Hear Golf
นึกว่ารายการ
ดูสุภาพดูสุภาพ
วันนี้เราเปลี่ยนบ้าง
เป็น I Heargolf ชวนชิม
ใช่เป็นไอเฮียอีท ไอเฮียอีทแล้วตอนนี้เปลี่ยน
มันมีช่องใหม่ด้วยนะกำลังจะมา AR Eat
AR Eat
เห็นมันจะ on แต่ว่าโห FC รอดูเยอะมาก
อันนี้ลิงก์เข้าของตัวเองไหมเนี่ย
โอ้ยอย่าเพิ่งดิ
วันนี้ทำไมเราต้องเปิดที่ร้านอาหาร
ก็ดูอาหารดูบรรยากาศดูวิว แล้วผมว่าใครที่เคยมาที่นี่กับวิวนี้คือรู้อยู่แล้วว่า
ก็คือใครที่เคยมาที่เนี่ยแสดงว่าเขาเคยมาแล้ว
ใช่ ถ้าใครยังไม่เคยมา
ก็ยังไม่เคย
ครับ คือวันนี้เมนูที่มาโชว์เนี่ย คือให้เห็นถึงความหลากหลายเลย สเต็กมีอาหารญี่ปุ่นมีส้มตำมี
เราเชิญเชฟมา
เดี๋ยว
บอก
เชิญเชฟมาบอก สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
ผมโกศลครับสายเป็นเชฟอยู่นี่ก็หลายปีฮะ30 กว่าปีครับ
โอ้เชฟโกศลนะครับขออนุญาตไล่ไปทีละเมนูครับ
เริ่มจากญี่ปุ่นก่อนนะครับมีนี่เป็นเทมปุระ กุ้งรวมมีผักด้วยแล้วก็มาซาซิมิรวม
อ่าฮะ
แล้วก็ตามมาด้วยแคลิฟอร์เนียมากิเราไม่เอาข้าวไม่มีข้าวเลย
อ้าวเหรอ
ฮะเนี่ยไม่มีข้าวเลย
โหแจ๋วเลย
โอเคงั้นผมทานได้
ชอบทานไม่มีคาร์โบไฮเดรตเราเอาแต่เนื้อเข้าไปครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแซลมอน burn
โอ้โหน่ากินมาก
ฮะเป็นปลาแซลมอนครับแล้วมาฝั่งอาหารไทยก็จะมีกุ้ยช่ายทอด
กุ้ยช่ายทอด
ผัดไทย
ผัดไทยกุ้ง
ครับ
ขนมผักกาด
ขนมผักกาด
อ่า
เนื้อสเตอรอยย่าง
เซอร์ลอย
เซอร์อ๋อเซอร์ลอยย่างจิ้ม
เซอร์ลอย
แล้วก็ตามมาด้วยตัวนี้ส้มตำสูตรเกลือครับ
ฮะ
สูตรเกลือ
ก็คือเค็มล้วนๆไม่มีอะไรปน
ต้องลองเชฟบอกต้องลอง
ต้องลอง
แล้วจะรู้
ปกติก็ใส่น้ำปลาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเราไม่ใส่เราใช้เกลือ
ได้สุขภาพมากกว่า
ประมาณนี้นะครับ
ขอบคุณมากครับเชฟโกศลครับสวัสดีครับ
ปัญหาต่อมาคือเราจะกินยังไงหมดกัน4คนแต่ไม่เป็นไรเรามีเพื่อนร่วมทีมอีกหนึ่งกวน
วันนี้เรามีสมาชิกมาเยอะ
เรามีสมาชิกอีกหนึ่งกวนในการที่จะมาบรรเลงขออนุญาตค่อยๆชิมไปถึงความสดของปลาก่อนเลยพี่โต้งเชิญ
ปลาเลยเหรอ
ชนใบขาวครับผม
ยื่นให้ยื่นให้
เอาด้วยครับ เอานิดเดียวเอานิดเดียว
ให้ด้วยให้คุณด้วย
ให้
เอาเยอะไหมครับ
ให้นิดเดียวครับ
เอาเยอะไหมครับเอาไปครับนิดเดียวครับ
โอเคครับ
เรามีเพื่อนมาร่วมช่วยทาน
แคลิฟอร์เนียชอบมากเลยเนื้อมารุโกะเนี่ย
มากุโร
อ๋อ
สดมาก
เราลองขอลองกุ้งทอดจะทอดมานานไหมทอดมานานแล้ว
ทอดนานแล้ว
โห
อร่อยว่ะ
ไม่ห่างก็ห้ามเหลือนะ
อร่อย
สดไหม
อันนี้
สดไหม
สด
สดบ้าอะไรก็เอาไปทอดแล้ว
อันนี้กะอะไร
กระเจี๊ยบ
เดี๋ยวของผมลองเนื้อเซอร์รอยครับ
เสียงดังไหมเนื้อเนี่ย
ไม่ได้เซราวอ่ะ
เป็นไง
นุ่มมาก
ได้นะ
แจ๋วมากอะ
ไหน
เอาไป10 กะโหลก
เหมือนไม่อยู่ร้านอาหารในสนามกอล์ฟเหมือนเราอยู่ข้างนอก
มันอยู่ในภัตตาคารหรูๆนะ
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าสนามปัญญาเนี่ยมีดีเรื่องห้องอาหาร
แล้วก็เป็นสนามที่แบบเปิดมานานแล้วนะ
ใช่เพราะว่าห้องอาหารเขาเนี่ยใครมาก็ประทับใจแม้แต่กระทั่งคนที่ไม่ได้เล่นกอล์ฟอ่ะก็ยังนัดมาทานข้าวกันที่ห้องอาหาร
เออใช่
ที่นี่กันบ่อยมันทานอาหารคุยธุรกิจอะไรเงี้ยแล้วก็กลับบางคนไม่ได้เล่นกอล์ฟก็เป็นลูกค้าประจำที่นี่เพราะฉะนั้นก็เรื่องรสชาติเนี่ยมันการันตีอยู่แล้วอะ
เดี๋ยวขออนุญาตชิมส้มตำเขาบอกว่าสูตรเกลือ
เฮ้ย
อร่อยเปรี้ยวหวานมีเค็มนิดๆไม่ได้เค็มแบบ
อ๋อเพราะเกลือเพราะสูตรเกลือ
อร่อยเลยครับไปไม่ไหวแน่นอน
ชอบอะไรที่สุดสำหรับพี่โต้ง
โอ้เยอะเลยอ่ะสเต็กก็อร่อยซาซิมิก็อร่อย
อ่ะงี้เรารีบกินเถอะเพราะว่าเดี๋ยวจะถึงเวลา tee off เราแล้ว เดี๋ยวกวนจะติดกัน
เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนเพราะว่าตากล้องเรามองตาเราห้อยแล้วตากล้องบอกว่าถ้าพวกพี่กินหมดผมก็ไม่รู้จะพูดไงละ เดี๋ยวพาเข้ามาชม pro shop นะครับ โอ้โห ของถือว่าเยอะมากนะมีลูกกอล์ฟนะครับ ถุงมือ โอ้โหถุงมือนี่หลายยี่ห้อมาก ด้านนี้ก็จะมี tee มีแมสโอ้โหของเพียบเลยครับสำหรับนักกอล์ฟท่านไหนที่ไม่ได้เอาถุงกอล์ฟมานะครับ ที่สนามปัญญาอินทราก็มีถุงกอล์ฟให้เช่าด้วย มี 2 แบรนด์เลย TaylorMade กับ Titleist นะครับ สามารถเลือกเล่นได้ ใครลืมอุปกรณ์อะไรต่างๆ มาซื้อเอาได้เลยครับ
เพื่อนๆฝากกดไลค์ iheargolf ด้วยนะคะ
มาครับกับพาร์ 3หลุมแรก
แรกของเราเป็น signature ของที่นี่ด้วย
signature เลยเป็นไง layout เป็นไงพี่โต
layout ก็คือเป็นพาร์ 3เกาะนะครับ ระยะ 123 หลาถึงธง
เราเริ่มกันที่หมุด
เราจะมาเริ่มตีพอ night เนี่ยจะมาเล่นหมุดเหลืองละอย่าไปทะลึ่งเล่นหมุดขาวเดี๋ยวจะทำให้กวนก็ติดข้างหลัง
แน่
มันมืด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 ด้วยไม่มีไฟ
มันมืด ไฟ
มันมืด
เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ
ใครจะเป็น King of Par 3ที่ปัญญา ระยะ 123 หลาใช้อะไรกัน
ผมใช้
ของพี่ pitching เพราะพี่ตีเอาข้ามไปก่อน
ผมใช้ wedge
แล้วก็พี่ใช้ one putt อยู่ละ putt จากตรงไหนก็โอกาสลงสูง
ซ้อมเยอะนะฮะ
ใช่ คือมี trick นิดนึงนะกับนักกอล์ฟนะก็คือพอมันมืดอะอากาศค่อนข้างหนัก
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราตีเนี่ยระยะมันอาจจะเสียระยะกว่าปกติที่เราตีกลางวัน เพราะฉะนั้นคือเราอย่ามองข้ามเช่นมันมีน้ำขวางอย่างเงี้ยถึงกรีนเราก็ต้องแบบถ้ามันก้ำกึ่งให้เพิ่มไปเลย อย่าลดแล้วเบ่งตีเดี๋ยวโอกาสมันจะตกน้ำเยอะ
มา
พูดแล้วเปลี่ยนเหล็ก
พอพูดปั๊บผมตี 123ก็ได้
ขวา
โดเข้าแล้วโดเข้าแล้วโดเข้าแล้ว
ตกน้ำป่ะไป drop ไป
ฮะตกน้ำเหรอ
ไม่ตก
ใช่เหรอวะตกน้ำ
เย็นเก๋ไม่ต้องมองเลย
นิ่มๆอ่ะเรื่องรออ่ะ
เฮ้ยสวยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยยืดดิยืดดิถ้าเป็นนาทีนี่ยืดแล้วนะ
เฮ้ย
สวยว่ะ
ไปดูซิว่ามันมาไว้วันนี้
ไปดูซิว่า one putt ใครจะได้เปรียบไปลุย
อยู่ไหนวะมองไม่เห็นลูก on ทุกคนเลยว่ะไม่น่าเชื่อ
ยกเว้นกู
ใช่เหรอ
ใช่เหรอกอล์ฟ on เนี่ย
โอ้ยวินโคตรใกล้โอ้โหเราทะลุอ่ะ
ใช่เหรอกอล์ฟ on เนี่ย
ว่าอันนี้มันน่าจะแบบมีซ้ายดันหน่อยๆ ตอนลูกตกนะครับ แต่ใกล้ๆหลุมน่าจะมีขวาดันนิดนึง อาจจะให้ซ้ายไปหน่อยๆนึงไม่รู้เหมือนกันครับ มั่วๆไปครับ ลองดูครับ มา
สวยมาก
โอ้โหสั้นไปหน่อยอ่ะ มันเข้าลายแล้วอ่ะ โอ้โหนี่ทุกคนพัตต์เบอร์ดี้หมดนะ เฮ้ยทำไมน้ำหนักเป๊ะจังอ่ะ เฮ้ยนึกว่าแรงอ่ะ
ไอ้เหี้ย ทำอะไรวะกู
ได้แล้ว
ได้แล้วพาแล้ว บิดลูกอยู่นี่บิดลูกอยู่นี่ <laughs> ตอนนั้นไม่ใช่ลูกอ๋อนึกว่าไหนกอล์ฟแล้วมองลูกผิดเลย
เฮ้ย
เหลือคนเดียวแล้ว พัดพาเพื่อชน
อุ้ย ยังเหนียว
พากันหมดพากันหมด
เราเข้าสู่หลุมที่ 2 กับพา 3 ของเรา หลุมแรกสรุปสกอร์นิดนึง
พากันยกก๊วนเลย
พากันหมดโอเคพากันหมดกับหลุมนี้หลุมที่2นะครับเป็นหลุม8
ฝั่ง B
B8 160 หลา
ตะกี้ส่องมาแล้ว160 161 หลา
160 หลาตามลม
คือกรีนเนี่ยความยากก็คือตำแหน่งธงจะเป็นธงหลังนะเพราะฉะนั้นคือมันจะมี slope หน้าแล้วก็ลงไปด้านหลัง เป็นเวิ้งหลังเนี่ยด้านซ้ายกรีนเนี่ยจะเป็นบังเกอร์ยาวๆเลย เพราะนั้นก็ถ้าเราขึ้นตรงๆไม่ดอไม่ไปซ้ายเนี่ยก็จะเล่นง่ายหน่อย
แล้วมันธงหลังด้วยแล้วตามลม
แต่ผมว่าวันนี้คือพอมันตามลมมัน
เล่นยาก
เล่นยาก
ผมตี pitching ครับว่าจะตีมา155
ที่คิดเหมือนกันตี155
งั้นผมขอ154ผมไม่อยากเหมือนพี่โต้
งั้นพี่152
อุ้ยสวย
เฮ้ยมันดอยเยอะไปลง
ไปหลังแล้ว โอ้ไม่เลยด้วยเว้ย
โอ้โหอยากให้ดูครับว่ามันโดนหน้าลูกจริงๆครับไดวอดนะครับ คนอะไรตีดีขนาดนี้
ใช้พื้นที่ต่อเลยนะครับ
เอ้ยขี้กากขี้เกลื่อนรักษาได้นะแต่ถ้าเกิดขี้อะไรนะวิน
ที่โมแล้ว
ผมจะขึ้นด้วยเวท48นะครับ ไอ้เหี้ยลูก นั่นไงอยากเห็นไดวอด
มาไดวอด เลข8ครับลูกนี้กาดแทงๆเอานะตกหน้ากรีนแล้วก็วิ่งเข้าไปโฮนวัน ขวาเกิน เข้าผิดซอยครับเรื่องใหญ่แล้วครับ
เลข9ครับเผื่อขวาหน่อยจะตีดอกลับเข้าไปตีดอเข้าไปหน่อย จะเล็งไปกลางกรีน
super draw เฮ้ยลมพัดมาลมพัดช่วย
ที่ได้ลมมาเนี่ย ไปบอลไม่ได้ดอเลยๆลมล้วนๆเลย
มันได้ลมล้วน เลยนะครับ
เลย
ขอ58จับกล้องครับ ทีหลังลูกแบบไม่น่าให้อภัยต้องแก้ตัวหน่อย โอ้ยเมื่อไหร่สิฮอด
เราขวาก่อนใช่ไหมขวายาวไปตรงนั้นมีซ้ายกลับปะนิดนึงตอนปลายนะ แรงแรงอ๋อ
ไม่พอว่ะ โอเค
เบอร์ดี้ของพี่โต้งครับผม
ไม่เลี้ยวเลย
พี่ฝากกินมา
อุ้ย พัดลงอาจจะยันวินได้นะ เฮ้ยสวย
เฮ้ยสวยลงโอ้โห วันพัดนี่ช่วยได้จริงเลย จะตีย่องยังอะไรมาไม่รู้แต่วันพัดเก็บได้หมด
เขาไม่มั่นใจในลายแล้วเขาไม่มั่นใจแล้ว
วันหลังแม่งอะไรสองช็อต
เฮ้ยสวยว่ะ
ไปต่อครับจบหลุมที่2ของพา3ของเราเดี๋ยวต่อไปเป็นหลุมที่3นะไปดูกันว่าที่นี่จะโหดแค่ไหนที่ปัญญาอินทราครับ ก็คือเป็นหลุม2ฝั่ง C
หลุม2 C
ผมเมื่อกี้ผมยิงแล้วได้อยู่ประมาณ140 138
138 139
138แล้วก็ธงคือจะปักหลังสุดข้อยากน่าจะเป็นกรีนนะพี่เนาะ
ใช่มันแข็งไง
กรีนแล้วก็เหมือนกับว่าถ้าไป on ขวาจัดๆมันก็จะเป็นเหมือน
slope ลงเป็น slope กรีน
ไปอยู่อีกอย่าง
ซึ่งจะ putt ยาก
slope อะเยอะมากแล้วก็บ่อทรายดักซึ่งเป็นบ่อทรายสูง สั้นไม่ได้
แล้วก็มีลมที่เข้ามาเป็นลมขวามาซ้ายและทวนลมเล็ก
ๆสมมติเราจะยิงไปขวาเพื่อให้ลมช่วย
ถ้ามันไม่ช่วย
ลมมันไม่ช่วยก็อยู่ในเวิร์กนั่นเลยเวิร์กกรีนเลย
ไปดูนะครับ
ลมตรงเลยนะไม่
อัปเดตสกอร์ผมโบกี้ไอวินพาผมโบกี้พา
ผมพา
โบกี้พาเหมือนกัน
โอเค ผมตี pitching ครับผมว่าผมจะตีประมาณ145นะมันทวนลมแต่ผมไม่อยากให้มันระยะธงมากอยากให้แบบว่าต่ำกว่าธงหน่อยกลัวทะลุ
สวยมาก
เฮียวันนี้มันฟอร์มจัดเลย
ล้มอ่ะ
จัด
อยู่ในเวิร์กอยู่ในเวิร์กเฮียเลยแล้วไม่ on
ลมอ่ะลมไม่ทวนอ่ะ
มันเหมือนจะมาตามยังไงไม่รู้ว่าตอนเนี้ย
เหล็ก9ครับพยายามจะตีให้โด่ง
โอ้ย
สีไม่โดนเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ป่าเลยมึง เรียบร้อยงานหยาบงานหยาบ
ผมใช้เวท52ครับ
เฮ้ยสวย
อ่อนแล้วอ่อนแล้ว
คนตีตามระยะเลย
เวท52คูณระยะคือ
เหมือนมันไม่ได้ถ่วนมันเหมือนมันตาม
เด็ก9ครับเดี๋ยวตี140ตามระยะไป
โอ้ยที่เดียวกันเลยวินอยู่ในป่าเหมือนกันเด้เลย
อันนี้โอเค
อยู่
โอเค
พอจะแทงแล้วจังหวะเสียเลย
โอเค60ได้ครับ60อันเดียวได้
เสียวอ่ะ
54 54
อุ้ยสวย
พอแล้ววิน
โอเค
โอเค
มาอีก
โอ้ย
นิ่มๆแล้ว สวยมากไม่พอว่ะ
สวย
ถึงหลุมสุดท้ายกันแล้ว
คือหลุมที่ 466 ยิงละระยะอยู่มา 140 หลาสำหรับ wood knight นะครับ ก็น่าจะเป็นแค่เรื่องการข้ามน้ำแล้วก็
ซ้ายมีทรายขวามีทรายนะ
ซ้ายมีทราย
ก็ไม่ง่ายไม่ง่าย
ไม่ง่ายไม่ยาก
แล้วก็
ทวนลมนิดๆ
ทวนลมด้วย
น่าจะต้องตี 146
อัปเดตสกอร์ผมพา
ก็ square พาโบบ
วกหนึ่ง
ผมพาโบบวกหนึ่ง
ผมพาโบโบบวกสอง
บวกสองอ่ะยังมีลุ้นลิฟจะมารอรับไหม
ใช้ pitching ครับกะตีประมาณ 150 นะครับ เพราะทวนลมเนาะ ดูกันครับ ขวาไปว่ะ เฮ้ย
ออน
ทะลุเหรอ
ไม่ทะลุอุ้ยออน
อยู่ไหนวะมองไม่เห็นเลย
ออนหน้าออน
เฮ้ยมาดูไดวอดดิงดงามแค่ไหนเนี่ย
โอ้โห ทีอยู่นี่ได้วอดหน้าลูกนี่คือถูกต้องตามระเบียบ
เปล่าธงอยู่นู่น
หลังลูกเป็นคืบเลย ผมใช้เหล็ก8ครับเพราะว่ามันทวนลมหลุมนี้เนี่ยไม่ได้ต้องการแทงเลยโฮอินวันมาแน่ๆโอ้โห ตีไม่เอาธงเลยครับ
เดียวผมอะ เดียว
เดี๋ยวไปดูว่าผมใช้วันพัดมาผมก็ถ้ามันออนไกลผมลากยาวได้ลุ้นอยู่
พี่ไม่พัดตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ
ก็มันมีน้ำขวางไงถ้าไม่มีน้ำขวางพี่พัดไปแล้วโอเค
ใช้เวท48ครับตีสัก145เฮ้ย
สวยมาก
สวยไหวกอล์ฟอีก
สวยมาก
สวยมากเฮ้ยโหยมันโหยมันเฮ้ย เฮ้ยสวยจริงช็อตนี้สวยมาก
ทำไมธงมันไปสายใช้เหล็ก9ครับแต่ตีประมาณ104 5
เฮ้ยสวย
สายไปวินเอาให้อยู่นะเว้ยอย่าสายนะ
เลี้ยวอีกเลี้ยวอีก
คิดว่าไงสายไหม ไม่น่าสายเหรอ
ระหว่างกึ่งรับกับทราย
จากประสบการณ์พี่แคดดี้แล้ว
50 50
50 50ก็100นึงแหละ
50 50ค้างเลย
ทั่วไปด้วยอ่ะ
คนมันมีดวงอ่ะดูดิ
54 54แคดดี้
คนมันมีดวงอ่ะแต่ฝีมือก็มีใช่ไหม
ตกตรงนี้ กระเดิดมาตรงนี้ ไม่น่าชมเลย ไม่น่าชมเลย แต่ระยะนี้มันเก็บลงหมดวันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้มาเล็กน้อยนะ
นิดเดียว ไม่เลี้ยวอ่ะ
ไม่ลง มันไม่เลี้ยว บิดออก
เบา พูดอยู่ว่าหญ้ามันฟูมึงต้องพัดแรง
ฝั่งนู้นยังไม่ฝืด
โอ้ยเซ็งตัวเอง
นี่มันลงลิฟต์หลุมสุดท้ายเนี่ยให้โอกาสเรายัดเลย
แล้วสำหรับพาสามของพวกเรา
ครับผม
ก็ได้แชมป์ร่วมกัน2คน
เป็นพี่โต้งและกอล์ฟ
เกินหนึ่งเฮ้ย ก็ภาษี
สองคนเกินหนึ่งทั้งคู่ใช่ไหมเราเกิน2ทั้งคู่โอเค
ก็หวังว่าทุกคนก็จะสนุกกับพาสามของเราเหมือนเดิมที่สนามปัญญาอินทรานะครับ
เดี๋ยววันหลังกลับมาใหม่เอาแบบกลางวัน
ใช่
คอร์สเอเลย
เพราะกลางวันปั๊บหมุดมันคนละอย่าง
ใช่ใช่มันก็จะอีกอารมณ์หนึ่ง
มันก็สนุกขึ้น แต่เราไม่กลัวครับเพราะเรามี one putt เราซ้อมได้แล้ว
วันนี้กอล์ฟซ้อม putt ดีมากขนาดไม่ค่อยได้มา
ผม putt ดีมาก
one putt ช่วยได้
ช่วยได้ช่วยได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะกลับไปซ้อม one putt อีก
one putt เพิ่ม
เพราะว่ามันซ้อมที่ไหนก็ได้
เพราะว่าสนามกอล์ฟบ้านเรา speed ไม่เท่ากัน
ใช่ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นมันก็ one putt ก็ช่วยได้เยอะครับยังไงวันนี้สนุกมากครับที่ปัญญาอินทรา
ครับผม
ขอบคุณปัญญาอินทราที่เอื้อเฟื้อให้เรามาถ่ายทำนะครับยังไงสนามหน้าเราจะไปที่ไหนจะไปเล่นเกมอะไรฝากติดตามด้วยครับยังไงวันนี้ไปกันก่อนครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ